Vlog มา Lake Como ประเทศอิตาลีครั้งแรกของชีเลยนะคะ คิดว่าที่นี่เนี่ยน่าจะเป็น Dream Destination ของใครหลาย ๆ คนเลยค่ะ ซึ่งชีเองก็ตื่นเต้นมาก ๆ กับทริปนี้นะคะ เพราะชีเนี่ยเป็นตัวแทนคนไทยหนึ่งเดียวนะคะ ที่มาร่วมงานอีเวนต์ของแบรนด์ d'Alba ค่ะ flight ชีนะคะมาลงที่มิลานคืนก่อนค่ะ แล้วก็นั่งรถเข้ามา หนึ่ง ชั่วโมง ช่วงเช้าชีก็รีบตื่นมาทาน breakfast นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ย morning routine ของเราจะจัดเต็มกันแน่นอนค่ะ เพราะวันนี้เนี่ยชีจะได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ d'Alba เลยค่ะ ซึ่ง d'Alba นะคะได้รับแรงบันดาลใจมาจากเมืองดาวบ้าประเทศอิตาลีค่ะ จะเป็นเมืองแห่งมรดกโลกเลยนะคะ ที่มีชื่อในเรื่องของ White Truffle ค่ะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่าผลิตภัณฑ์ทุกตัวเนี่ยเขาก็จะใช้ White Truffle เป็นส่วนผสมหลักค่ะ หลายๆคนเนี่ยน่าจะรู้จัก d'Alba จาก White Truffle First Spray Serum ใช่ไหมคะ ชีเองอ่ะก็ชอบตัวนั้นมากเหมือนกัน ซึ่งเราสามารถฉีดได้ทั้งก่อนแต่งหน้าหลังแต่งหน้าหรือว่าระหว่างวันค่ะ อย่างอันนี้ชีฉีดหลังแต่งหน้าอีกทีเนี่ยเขาก็จะช่วยผิวชุ่มชื้นกระจ่างใส เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับผิวค่ะ อีกอย่างที่ชอบเลยนะคะ คือฉีดแล้วเนี่ยผิว glow ฉ่ำวาวอย่างเป็นธรรมชาติมากๆ ที่สำคัญนะคะเขาเป็นสูตรวีแกนด้วยค่ะ และนี่ก็จะเป็น finish look ของชีในวันแรกเลยนะคะ ซึ่งเขาก็จะมี dress code ธีมสีขาวค่ะตัวนี้จะเป็นอีกหนึ่ง item ที่ชีชอบมากคือกันแดดของเขาค่ะ จริงๆแล้วเขาจะมีทั้งหมด ห้า สูตรด้วยกัน เพราะว่าแดดที่นี่แรงมากถึงแม้ว่าอากาศจะหนาวนะคะ แล้วก็ข้อดีคือเขาช่วยให้ผิวชุ่มชื้นยาวนานกว่า สามสิบ ชั่วโมงด้วยค่ะในตัวเมือง Lake Como นะคะ ทุกคนก็จะไปนั่งริม lake สบายๆ รับอากาศเย็นๆค่ะ งานอีเวนต์วันแรกนะคะ ก็จะมีการเวิร์กช็อปให้เราเนี่ยได้รู้จักผลิตภัณฑ์ทุกตัวเลยค่ะ ก็จะมีมุมถ่ายรูปที่ทางแบรนด์จัดเตรียมไว้ให้อย่างสวยงามเลยค่ะ แล้วระหว่างวันนะคะ ชีก็ขอเพิ่ม First Spray Serum เพื่อเพิ่มความฉ่ำ glow ให้กับผิว แล้วก็ลองใช้ cushion กับลิปของ d'Alba เป็นครั้งแรกทุกคนคือมันดีมากก็อยากจะให้ สอง item นี้เข้าไทยมากๆ เพราะว่าได้ผิวที่ glow สวยและเล่นแสงสวยมาก ส่วนตอนเที่ยงเนี่ยก็ทานเป็นพาสต้าทรัฟเฟิลค่ะ ก็เป็นกิมมิคเล็กๆนะคะ เพราะว่าแบรนด์เนี่ยมีส่วนผสมมาจากทรัฟเฟิลนั่นเองและช่วงบ่ายเนี่ยแบรนด์ก็พาไปขึ้นเรือแบบนี้เลย ซึ่งวันนี้นะคะ เจอทั้งลมแรงแล้วก็แดดนะคะ และความแห้งของอากาศอีก กลับมาห้องพักเนี่ยชีก็เลยขอทำ night routine แบบจัดเต็มเลยนะคะซึ่งสกินแคร์ทุกตัวของ d'Alba นะคะ จะมีส่วนผสมจากธรรมชาติที่ได้รับการยืนยัน ร้อยเปอร์เซ็นต์จาก V-Label นะคะ ที่เป็นองค์กรการรับรองผลิตภัณฑ์มังสวิรัติหรือวีแกนชั้นนำของโลกเลยค่ะ และในช่วงเช้าของวันที่ สอง ชีก็ตื่นมาเล่นน้ำนะคะ ซึ่งวิวที่พักคือสวยมาก นี่คือเสน่ห์ของ Lake Como จริงๆค่ะ จากนั้นช่วงบ่ายนะคะ ชีก็กลับมาแต่งตัวเพื่อเตรียมไปงานอีเวนต์ในช่วงเย็นค่ะ และ First Spray Serum ตัวนี้ที่ทุกคนชอบเนี่ย ก็สามารถนำมาฉีดตัวเพื่อเพิ่มความฉ่ำวาวแล้วก็ glow อย่างเป็นธรรมชาติได้ด้วยค่ะ และพอได้มางานอีเวนต์ในครั้งนี้นะคะ ก็ทำให้รู้เลยว่า First Spray Serum เนี่ยไม่ได้แค่พวกเราที่ชอบนะคะ แต่เพื่อนๆแบบ influ ทั่วโลกชอบหมดเลยค่ะ เขาก็ยังเป็น favorite item ของช่างแต่งหน้าและดาราเกาหลีอีกหลากหลายท่านเลยค่ะและในงาน gala dinner วันนี้นะคะ ทางแบรนด์ก็เสิร์ฟเป็นเนื้อคู่กับ White Truffle นั่นเอง บรรยากาศงานคือสวยน่ารักและอบอุ่นมาก ปิดท้ายด้วยการชมพลุสวยๆ ขอบคุณ d'Alba นะคะ